สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์มายากลไพ่ครับ เอาไพ่อะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมจะเอาไพ่เป็นไพ่ยูกินะครับ ไพ่ยูกิมันจะง่ายกว่านะ อ่ะ นะครับ ตัดกองไพ่มาหนึ่งใบนะครับ ให้ดูว่าเป็นไอขอบสีเขียวอะไรนะครับ ดูครับ เขียวครับ ชึบ กลายเป็นนี้แล้ว เออ มาเอาเอาอีก ดูหนึ่งสองชุบชุบ นี่ เดี๋ยวหนึ่ง นี่ ดูใหม่ ชุบชุบชุบ นี่ ดูครับหนึ่งสองชุบ นี่ เปลี่ยนไปได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ